อยู่กับแจ็คแป๊บเดียวอยู่แล้วที่ Ford RMN ราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้มีรถแต่งหล่อๆ รุ่น XLS 4 ประตูราคาอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาดูกันครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้บ้างนะครับ คันนี้เป็นรถส่งมอบลูกค้าของผมเนาะลูกค้าชื่อพี่โอนะครับ ชอบชุดแต่งเหล็กแบบคันนี้ส่งรูปให้ผมบอกว่าพี่อยากได้แต่งแบบในรูปนี้เลยอ่ะแจ็คจัดให้พี่ได้ไหมจัดให้ได้ครับ มาดูกันครับว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมกับกันชนหน้าเหล็กนะครับ Outlander นะครับ แล้วก็มีแผ่นแข็งกันกระแทกด้วยนะครับ ตัวห่วงลากจูงเนี่ยเขาจะมีสีแดงมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ในชุดเหล็กของ Outlander นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับทำสีพิเศษเป็นขอบแดงนะครับ ตัวหนังสือดำขอบแดง แล้วก็ทำขอบกระจังเนี่ยเป็นสีแดง มาพร้อมกับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นรูปม้าหรือรูปแรดแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านะครับ เลือกได้อีกนะครับ ว่าจะเอาดำเงาหรือดำด้านจัดให้ได้ครับ นี่ครับจุดเด่นเลยล้อยางนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยาง 33 คูณ 12.5 นะครับ ความหนาเนี่ย 50 นะครับ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 นะครับ คันนี้ลบอยู่ที่ 18 นะครับ แม็กตัวนี้เป็นขอบแดงแบบนี้เลยนะครับ ยก 2 นิ้วรองก้อน 2 นิ้วนะครับ ทางหน้าและหลังนะครับ คิ้วล้อมีหมุด 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ลวดลายสติกเกอร์ แบบนี้นะครับ ลูกค้าชอบแบบไหน บอกแจ็คได้จัดได้ครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับ TWI เป็นบันไดข้างเหล็กนะครับ เนาะมันก็สีแดงตัดกับตัวรถตัดกับสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็น roll bar เหล็ก Outlander นะครับ มีไฟด้วยนะ ตัวนี้เวลาเหยียบเบรกมีไฟด้านหลัง นะครับ ข้างหลังก็ตามสไตล์เลยกันชนเหล็กนะครับ ข้างหลังก็กันชนเหล็ก Outlander กับข้างหลัง Ford นะครับ แล้วก็อักษรอะคริลิก Ford R Ranger นะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ ลูกค้าสนใจออกรถแต่งหล่อๆแบบนี้ หรือว่าชอบเป็นแต่งแบบไหนส่งรูปให้แจ็ค เลือกได้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 094-402-4441 แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวครับผม สวัสดีครับ
โหไม่มีเสียงตบมือเลยอ่ะ
จบ